ซ่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่ 195 แอดเพิ่งทำรวมตอนที่ 1-193 เวลา 24 ชั่วโมงไปเมื่อวานซืน ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะขอรับ
เตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
พี่ซุนเซียพี่มาหาฉันที่สถาบันแบบนี้มีธุระอะไรสำคัญงั้นเหรอ มานี่มานี่มาหาที่ลับตาคนคุยกันดีกว่าอย่าให้อาจารย์กับนักเรียนคนอื่นเห็นพวกเรา หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมสายรัดข้อมือสื่อสารของเธอถึงไม่เปิดใช้งานกันล่ะ ถ้าหากว่าฉันสามารถติดต่อเธอได้ฉันจะมาหาเธอแบบนี้ทำไมกัน ขอโทษด้วยนะพี่ซุนเซีย ทางสถาบันกำหนดให้พวกเราต้องปิดอุปกรณ์ทุกอย่างในช่วงเวลาเรียน ขอโทษฉันขอโทษ พี่ซุนเซียรีบมาหาฉันถึงที่นี่มันคงจะมีเรื่องด่วนมากเลยใช่ไหม อย่าโกรธฉันเลยนะอย่าโกรธฉันเลย ฮ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่โทษเธอหรอกนะที่รักของฉัน ทุกอย่างมันเป็นความผิดของฉันเองฉันไม่ควรจะโกรธเธอเลยสักนิด แต่ว่าฉันมีเรื่องด่วนจริงๆนั่นแหละและฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอด้วย พี่ซุนเซียต้องการให้ฉันทำอะไรอย่างนั้นเหรอ บอกฉันมาได้เลยนะ ฉันจะทำให้พี่ซุนเซียได้ทุกอย่าง พี่ซุนเซีย ดูสิท่าทางของเขาเท่มากดูยังไงเขาก็เท่มากแม้ว่าเขาจะโกรธเขาก็ยังดูเท่ อ้ายฉันอยากจะใช้เวลาอยู่กับเขา2 ต่อ 2นานๆจังเลย เธอช่วยพาฉันไปที่คฤหาสน์ตระกูลซ่งหน่อยได้ไหมฉันอยากจะเข้าไปหาใครบางคนสักหน่อยเธอจะต้องมีวิธีทำให้ฉันเข้าไปในตระกูลซ่งได้ใช่ไหมล่ะ ซ่ง ตระกูลซ่งงั้นเหรอ พี่ซุนเซีย พี่ต้องการจะไปเจอใครที่นั่นกันล่ะ เขาบอกว่าจะไปหาใครสักคนหรือว่าพี่ซุนเซียจะรู้เรื่องในตอนนั้นนี่เขาคิดจะเข้าไปสอนบทเรียนให้กับเจ้าซ่งหยุนเซียงนั่นหรือเปล่า พี่ซุนเซียกำลังทำสิ่งนี้เพื่อฉันจริงๆ เขาทำเพื่อฉันตอนนี้ฉันรู้สึกซึ้งใจมากฉันกำลังจะร้องไห้ ที่รักเธอไม่ต้องถามอะไรมากมายหรอกนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงแบบเธอไม่ควรจะเข้ามายุ่ง ตราบใดที่เธอช่วยฉันเข้าไปข้างในได้ ค่ะฉันเข้าใจแล้วไม่ต้องกังวลไปหรอกนะพี่ซุนเซียเดี๋ยวฉันจะคุยกับปู่ของฉันเขาจะต้องพาคุณเข้าไปข้างในได้อย่างแน่นอน สวัสดีค่ะคุณปู่คุณปู่คะช่วยพาเพื่อนของหนูเข้าไปในตระกูลซ่งหน่อยได้ไหมคะคุณปู่พูดแบบนั้นได้ยังไงกันเพื่อนของฉันเป็นคนดีมากเลยนะคะทำไมต้องพูดแบบนั้นกันล่ะคะ
นี่เธอคิดอะไรของเธออย่าแม้แต่จะคิดนะกงชินชินฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้ในช่วงไม่กี่วันนี้จะมีแขกคนสำคัญมากมายมาที่ตระกูลซ่งพวกเขาเป็นคนใหญ่คนโตกันทั้งนั้น ถ้าหากว่าเธอทำอะไรโง่ๆจนทำลายงานสำคัญของนายน้อยซ่งหยุนเซียงแล้วก็รับรองได้เลยฉันจะไล่เธอออกจากตระกูลและทำร้ายเธอทั้งเป็นซะ
ขอโทษด้วยนะพี่ซุนเซีย ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณปู่ของฉันกำลังยุ่ง เขาไม่สามารถมาช่วยพวกเราได้ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกพ่อให้ช่วย พ่อของฉันนั่นเป็นถึงเจ้าเมือง ถ้าหากเขาเข้ามาพูดเรื่องนี้หรือว่ามาจัดการ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก สวัสดีค่ะ พ่อคะ นี่หนูเองนะคะ พ่อสามารถ
ไม่ไม่ไม่ ซินซินลูกฟังพ่อนะลูกจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตระกูลซ่งอีกต่อไปแล้ว ส่วนเรื่องการมั่นหมายทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ให้ลูกคิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องมีความคิดอะไรทั้งสิ้นใช้ชีวิตตามปกติไปนะ
ไม่ใช่นะคะพ่อ หนูไม่ได้ต้องการจะไปหาเจ้าซ่งหยุนเซียงนั่นซะหน่อย นี่พ่อกำลังพูดถึงเรื่อง
ตูดตูดตูด
ฉันขอโทษด้วยนะพี่ซุนเซีย ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขากำลังยุ่งอยู่ ถ้าหากว่าพี่ไม่ได้รีบร้อนอะไรมาก ฉันคิดว่าน่าจะรออีกสัก 2-3 วันนะคะ
ฮะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันกงซินซิน นี่เธอกำลังหาข้ออ้างกับฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ เนื่องจากนายไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาโทษฉันเลยก็แล้วกันนะ ท่านผู้อาวุโสตูคุณไม่ต้องกังวลอะไรไปหรอกนะเดี๋ยวฉันจะหาวิธีเข้าไปข้างในนั้นให้ได้ ไม่มีประโยชน์ตอนนี้ไม่มีเวลาอีกแล้วเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างให้ฉันเป็นคนจัดการด้วยตัวเองให้ฉันได้ยืมร่างกายของนายหน่อยก็แล้วกัน เอ๊ะท่านผู้อาวุโสตูนี่ท่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน เอ๊ะ นี่มันอะไรกันอะไรกันไม่นะอย่านะอย่านะ ไม่นะเว้อเว้ออ้าอ้า
เออ พี่ซุนเซีย พี่ซุนเซีย เป็นอะไรไป มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า พี่ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยพี่
เธอมันก็เป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าเท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิด
โอ้ย อึก พี่ซุนเซีย พี่เป็นอะไรไป ทำไมเสียงพี่ถึงได้แหบแบบนั้นกันล่ะ อย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันไม่ใช่ขยะไร้ค่าแบบนั้น อย่าพูดอะไรแบบนั้นกับฉันเลย
คือว่า ฉันไม่ได้พูดถึงเธอ อะแฮมอะแฮม คือว่าฉันไม่ได้เจตนาที่จะว่าเธอนะ แบบนี้เสียงแบบนี้เป็นไงบ้างปกติแล้วใช่ไหม ขอโทษทีนะ เมื่อกี้ฉันหยาบคายกับเธอเกินไป เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ขอโทษจริงๆนะ หวังว่าเธอจะเข้าใจฉัน พอดีว่าฉันมีเรื่องด่วนจริงๆ
ค่ะ ฉันไม่เป็นไร พี่ซุนเซีย
อย่างที่คาดไว้ การที่ฉันใช้วงแหวนสีดำนี้ยึดร่างกายในตอนนี้ มันทำให้ฉันสูญเสียความสามารถไป 30% พลังความเสียหายทั้งหมดของฉันยังไม่ได้ย้อนกลับมาทั้งหมด ไม่คาดคิดเลยว่าฉันจะต้องเลือกหนทางสุดท้ายที่เร็วขนาดนี้
พี่ซุนเซีย พี่ซุนเซีย มือของพี่
แกล้งทำให้เด็กสาวคนนี้ได้มีความสุขกับเด็กหนุ่มคนนี้ เมื่อถึงตอนนั้นก็เหมือนกับว่าฉันได้ทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นเตาหลอมของฉันได้ ก็นะ ถ้าหากว่าฉันได้ดูดซับพลังวิญญาณของเธอ มันก็คงจะทำให้ฉันได้รับพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องกลายเป็นเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราเฉาเหรินก่อน ร่างกายตอนนี้มันยังอ่อนแอเกินไป ด้วยพลังที่สะสมอยู่ในวงแหวนสีดำ ฉันในตอนนี้ขึ้นได้เพียงแค่อาณาจักรขั้นสวรรค์เท่านั้น
ปัญหาของพี่ซุนเซีย ฉันทำอะไรไม่ได้เลยสักนิด ฉันขอโทษนะ
ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ตอนนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วนมาก ดูเหมือนว่าฉันต้องเคลื่อนไหวแล้วล่ะ
เอ๊ะ พี่พูดแบบนั้นหมายความว่ายังไง ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่พี่พูดเลย
ไม่มีอะไร เธอกลับไปก่อน แข็งแกร่งมาก นั่นมันระดับสวรรค์งั้นเหรอ บ้าน่า นี่เขาตรวจพบฉันจริงๆเหรอเนี่ย ช่างเป็นพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งจริงๆ โอ้ อายุยังน้อยแต่ก็อยู่ในระดับโลกได้แล้ว <laughs> ช่างเป็นแหล่งพลังวิญญาณที่ดีจริงๆนั่น แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีเวลามาจัดการกับเรื่องนี้ ฉันจะต้องไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้แก่นั่น มันเป็นอะไรกัน มันถึงได้ฟื้นคืนจากความตายแบบนั้นได้
โอ้โห แข็งแกร่งมาก เป็นไปได้ไหมว่าพี่หยุนเซี่ยเขาแข็งแกร่งกว่าท่านปู่ของฉันซะอีก เพื่อฉัน นี่เขาถึงกับต้องเปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงให้ฉันได้เห็น ทั้งที่เขาอุตส่าห์ซ่อนมันไว้มานาน
ภาพได้ตัดมาที่อาคารชั้นเรียนนักศึกษา ไปหาคุณหนูซินซิน ไม่ไปหาคุณหนูซินซิน ไปหาคุณหนูซินซิน ไม่ไปหาคุณหนูซินซิน ไปหาคุณหนูซินซิน ไม่ไปหาคุณหนูซินซิน บ้าเอ้ย ให้ตายเถอะ ไอ้พวกอันธพาลไร้ยางอายนั่น ตอนนี้มันกำลังล่อลวงคุณหนูซินซินอยู่ และฉันควรจะทำยังไงดี ฉันควรจะเข้าไปขัดจังหวะดีไหม ฉันควรจะเข้าไปยุ่งดีไหม
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์โดเนท 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ